สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับในการเล่นเบสว่านอกจากตัวเบสแล้วเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์เสริมหรืออุปกรณ์ร่วมอะไรกับ เบสไฟฟ้าของเราบ้างนะผมก็ลองรวบรวมนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเริ่มหัดเล่นนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับตัวหลักเลยที่เราต้องมีนะครับก็คือตัวเบสนะครับผมจะเป็น4สายหรือ5สายก็ได้สำหรับผมก็เป็น ตัวนี้ นะครับก็เป็นตัวแรกเลยแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นเบส5สายสำหรับยี่ห้อหรือว่า จำนวนสายนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าดูอะไรมาแล้วก็ราคาเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ครับก็ตามสะดวกก็เป็นอย่างแรกที่เราต้องมีก่อนนะครับต่อไปนะครับเรามีตัวเบสและต่อไปเราต้องซื้อสายสะพายนะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ผมใช้อยู่สายสะพาย สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับเลือกเวลาเราเลือกสายสะพายเนี่ยให้เราลองจับดูก่อน จับดูก่อนว่า เอาอันที่มันนุ่มๆนะครับอาจจะเป็นผ้าหรือว่าเป็นหนังหรือว่าเป็นฟองน้ำนุ่มๆอะไรก็ได้ขอให้มันนุ่มนะครับเพราะว่า กีตาร์เบสเนี่ย จะมีน้ำหนักที่มากกว่ากีตาร์ปกตินะครับเพราะว่าตัวมันยาวตัวมันใหญ่เวลาเราสะพายเนี่ย สมมุติผมสะพายเวลาเราสะพาย ตรงไหล่นะครับมันจะกดทับแรงมันจะกดทับเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะ ก็หาสายที่มันกว้างๆกว้างๆหน่อยนุ่มๆหน่อยในการใช้นะครับอันนี้ ของผมก็อาจจะดูสายไม่กว้างเท่าไหร่แต่ว่าด้วยตัวเนื้อผ้านะครับมันนุ่มเวลาสะพายเนี่ยมันจะไม่ปวดมากนะครับต่อไปนะครับก็เป็นสายแจ็คหรือว่าสายสัญญาณนะครับนี่สายของผมจะค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเพราะว่า เอาไว้ใช้เล่นบนเวทีด้วยแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆเนี่ย บางคนอาจจะไม่ต้องใช้ยาวขนาดนี้ก็ได้ซ้อมที่ห้องหรือว่าซ้อมที่บ้านหรือว่าซ้อมแค่ในห้องดนตรีอย่างเงี้ยเราไม่ได้มูฟไปไหนเราไม่ได้เดินไปไหนอย่างเงี้ยนะครับเราไม่ต้องถึงขั้นแบบ หลายเมตรขนาดนี้ก็ได้อันนี้ ของผมน่าจะประมาณ7 เมตรประมาณนั้นนะครับก็ เดินไปนู่นไปนี่ได้ไปหาเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยเลยซื้อยาวมาหน่อยบางคนนะครับไม่จำเป็นต้องใช้มากขนาดนี้ก็ได้เพราะว่า ด้วยตัวน้ำหนักสายมันเองด้วยนะครับมันหนักเวลาเราพกไปนู่นไปนี่มันค่อนข้างลำบากนะครับ โอเคสายสะพายจบไปนะครับต่อไปนะครับเรามี ตัวเบสสายสะพายสายแจ็คแล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์จัดเก็บมันด้วยนะครับผมนั่นก็คือกระเป๋าหรือว่าเคสนะครับบางคนอาจจะเป็นเคสแข็งก็ได้อันนี้เขาเรียกเคสนิ่มก็คือกระเป๋านั่นแหละ กระเป๋าก็ พยายามเลือกที่มีช่องของผมก็มีช่องนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ไม่ใช่ยี่ห้อแพงอะไรแต่ว่า พยายามเลือกที่มัน มีฟองน้ำข้างในที่มันหนาๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันจะซับแรงกระแทกได้เวลาเราเดินทางอย่างเงี้ยนะครับผม มันต้องวางแบบตุ๊บตับอยู่บนรถก็ตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ save เบสของเราได้พอสมควรนะครับแล้วก็กระเป๋านี่ มีกระเป๋าใส่สายสะพายใส่สายแจ็คใส่หนังสือเพลงอะไรก็ได้นะครับในนี้ต่อไปนะครับเรามีกระเป๋าและต่อไปเราต้องมีผ้าขนหนูนะครับผ้าขนหนูเนี่ยก็ อะไรก็ได้เลยแต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากนะครับเอาไว้ใช้ทำอะไรก็สำหรับเช็ดนู่นนี่นั่นนะครับแนะนำให้เป็นผ้าขนหนูแห้งนะครับก็เช็ดตัวเบสเช็ดสายหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของผ้าขนหนูก็คือเอาไว้รองกระเป๋าด้านล่างนะครับก็ใส่เข้าไปข้างในอย่างนี้ แล้วก็ มันจะรองก้น รองตูดของกระเป๋านะครับเวลาเราวางเวลาเราใส่ตัวเบสเข้าไปนะครับ ปึ๊บ มีเบสเข้าไปอยู่ในกระเป๋าและทีนี้สมมุติเราเผลอเราวางลงแรงปุ๊บ มันก็จะมีผ้าขนหนูอยู่ข้างล่างคอย ซับแรงกระแทกของตัวเบสเราด้วยนะครับเวลาเราไปข้างนอกเราไปวางตุ๊บบนถนนอย่างเงี้ย วางปั้งลงไปนะครับ มันก็จะไม่กระแทกที่ตัวเบสก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญเหมือนกันนะครับช่วย support ความเสียหายของเบสเราได้นะครับต่อมานะครับผมก็เป็นซองกันชื้น นี่ซองกันชื้น แบบนี้นะครับ อาจจะงงว่าไปหามาจากไหนนะครับผมมันอยู่ในนี้ นี่มันอยู่ในซองขนมนะครับก็ตามเซเว่นนะครับหาซื้อได้เลยยี่ห้ออะไรก็ได้จริงๆไม่ต้องโดโซก็ได้แต่ข้างหลังมันจะเขียนว่า มีซองวัตถุกันชื้นนะครับก็ซื้อแบบที่มันมีมาแล้วเราก็เอาซองอันเนี้ยไปใส่ในกระเป๋าอีกทีนึงนะก็หย่อนลงไปธรรมดาเลยครับหย่อนลงไปปุ๊บ อันเนี้ยมันจะช่วย ให้กระเป๋าเราไม่ชื้นแล้วก็ช่วยให้สายนะครับสายเบสของเราเนี่ยไม่ขึ้นสนิมนะครับก็มีโอกาสขึ้นสนิมได้ยากมากขึ้นนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของสายได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับโอเคต่อไปนะครับ ก็เป็นเครื่องตั้งสาย ของผมเป็นแบบหนีบก็แค่หนีบไปที่หัวเบสอย่างนี้ เปิดใช้งาน แล้วมันก็ใช้ได้เลย นะครับก็ใช้ตั้งสายได้เลยสะดวกสบายนะครับเนี่ยมันสะดวกเวลาเราพกไปไหนมาไหนมันก็อันเล็กนิดเดียวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เบสของเรามีเสียงออกมานะครับให้มันดังๆนะครับผมเป็นแอมเบสนะครับก็แล้วแต่ขนาดนะครับว่าเพื่อนๆจะไปหาได้ขนาดเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรแล้วก็ต้องการความใหญ่ความเล็กแล้วแต่ความสะดวกแล้วกันนะครับของผมจะเป็นแอมเปกตัวนี้นะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันจะยกไปไหนมาไหนมันก็ค่อนข้างลำบากนะครับแต่พูดถึงเสียงเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับก็ครอบคลุม ย่านเบสย่านต่ำเนี่ยลึกสะใจนะครับแล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าจะซื้อขนาดไหนถ้าเอามาซ้อมที่บ้านก็เล็กๆก็ได้ น้อยๆแอมเบสอันน้อยๆมีขายทั่วไปนะครับผมไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ ปกติถ้าไม่ออกงานอะไรผมก็อยากได้อันเล็กๆเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เผื่อเอาไป เปิดคอนเสิร์ตเล็กๆกับเพื่อนหรือว่าเอาไปซ้อมแบบกลางแจ้งกับเพื่อนๆเอาไปเล่นกลางแจ้งมันก็พอรับรองได้นะครับต่อไปนะครับอันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับเป็น stand โน้ตหรือว่าที่ตั้งกระดาษที่ตั้งหนังสือเพลงหรือเพื่อนๆจะเอาไปตั้งอะไรก็ได้อันนี้ผมเอาไว้วาง อย่างเงี้ยเอาไว้วางเอาไว้ดูคอร์ดดูอะไรนะครับเวลาออกไปเล่นข้างนอกก็จะวาง อย่างนี้ วางดูได้ เนี่ยวางดูได้สะดวกดีต่อไปนะครับอันสุดท้าย เป็นอุปกรณ์อันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับมือเบสนะครับต้องมีเก็บไว้ในกระเป๋าเลยนะครับนั่นก็คืออันนี้ นี่ กรรไกรตัดเล็บนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่า มือเบสเนี่ย เล็บไม่ควรยาวนะครับเพราะว่าเราใช้นิ้วในการเล่นดนตรีนะครับเพราะว่า เวลาเราดีดเนี่ย สมมติเนี่ยเนื้อโดนสายเนื้อโดนสายเบสไม่เป็นไรไม่เจ็บแต่ถ้าเล็บเรายาวแล้วเล็บเราไปเกี่ยวกับสายแล้วยิ่งเราเล่นเร็วๆเล่นนานๆอย่างเงี้ยนะครับ เล็บอาจจะหักได้นะครับผมก็ อุปกรณ์สำคัญที่สุดในการเล่นเบสนะครับไปซ้อมเพื่อนๆสัก1 ชั่วโมงอ่ะรู้เรื่องเลยถ้าเล็บมันยาวนะครับก็มีเก็บไว้ ในกระเป๋าเก็บคาไว้เลยนะครับก็อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับเป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับมือเบสนะครับที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆควรเตรียมไว้แล้วกันนะครับอาจจะบางอย่างอาจจะไม่มีก็ได้เช่น stand โน้ตอย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้สำหรับบางคนนะครับแต่ว่าถ้ามีไว้มันก็สะดวกเนี่ยตั้งโน้ตข้างหน้ามันมองเห็นเนี่ยไม่ต้องตั้งบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาออกไปข้างนอกเวลาออกไปอะไรเงี้ย เราเอาไปตั้งแล้วเราก็ดูได้เลยก็ฝากให้เพื่อนๆนะครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าโอเค เราเตรียมของ เราเป็นมือใหม่เนาะเราก็ดูว่าเราจะเตรียมของอะไรบ้างมีของอะไรที่มันจำเป็นต่อการเล่นของเราบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็รวบรวมมาให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างแต่สำหรับเพื่อนๆที่ทุนยังน้อยอยู่นะครับก็ค่อยๆเก็บทีละอย่างก็ได้อันนี้ทั้งหมดเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อมาในรวดเดียวไปร้านดนตรีแล้วก็สั่งตุ้มรวดเดียวมานะครับผมก็ค่อยๆเก็บตัวเบสก่อนกระเป๋าสายสะพายค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อไม่ต้องแบบเอาเงินไปทุ่ม ทีเดียวหมดนะครับผมก็ค่อยๆดูไม่เป็นไรมีน้อยก็ค่อยๆใช้นะครับผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเล่นดนตรีอย่างมีความสุขนะครับเล่นให้สนุกแล้วก็มีความสุขกับเพื่อนๆมีความสุขกับเสียงดนตรีมีความสุขกับการเล่นก็แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับมีความสุขกับมันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้หรือว่าอยากแนะนำให้ผมทำการแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ